เงินกาโตะว่าโอนมาจริงแต่ให้คนกลางเพื่อให้เพื่อนมาเคลียร์แต่เดี๋ยวผมจะบอกหลังไมค์ว่าคนนั้นคือใครถ้าพูดไมค์ปั๊บผมอาจจะโดนฟ้อง
แต่เป็นนักข่าวในท้องถิ่น
นั่นกับสติงเกอร์ท้องถิ่นนะฮะ
เขามีการเรียกเก็บเรียกเอาเงินนะครับ
เรียกเอาเงิน300,000แต่เงินเนี้ยให้ไปแล้วให้คนกลางไปแล้วนะฮะ กาโตะว่าโอนมาจริงแต่ให้คนกลางเพื่อให้เพื่อนมาเคลียร์แต่เดี๋ยวผมจะบอกหลังไมค์ว่าคนนั้นคือใครถ้าพูดไมค์ปั๊บผมอาจจะโดนฟ้อง
แต่เป็นนักข่าวในท้องถิ่น
นั่นกับสติงเกอร์ท้องถิ่นนะฮะ
เขามีการเรียกเก็บเรียกเอาเงินนะครับ
เรียกเอาเงิน300,000แต่เงินเนี้ยให้ไปแล้วให้คนกลางไปแล้วนะฮะ
กาโตะไม่ได้เป็นคนเสนอยื่นให้เองใช่ไหมคะหรือว่าเขาขอ
เขา ที่ในรายการไม่แน่ใจว่าเขาขอหรือไม่ขอเพราะว่าเดี๋ยวผมมันน่าจะคุยกับกาโตะด้วย แต่และนักข่าวคนนี้พอได้เงินไปแล้วก็เลยมาโจมตีพระย้อยกับตอง แต่ละเงี้ยทั้งตองทั้งกาโตะก็ยอมรับว่าผิดทั้งคู่นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ สังคมก็เข้าใจแต่ผมก็กลัวว่าต่อไปเนี่ย ถ้าทัวร์อย่าไปลงใครเลย เพราะถ้าไม่มีตองอ่ะวันนี้ เราก็ไม่รู้พฤติกรรมของพระกาโตะ แล้วผมเชื่อว่า คนที่กำลังจะแฉเรื่องพระเนี่ย แล้วเราไปด่าเขาเนี่ย เขาก็ไม่กล้าแฉ เราก็จะไม่รู้ข่าวสารอะไรอีกอะฮะ
เขาเอาไปแบ่งให้กี่คนอันนี้เราพอ
อันนี้ยังไม่แน่ใจแต่เงินคนกลางเอาไปแล้ว300,000
แล้วหมอปลาจะจัดการกับนักข่าวสตริงเกอร์คนนี้อย่างไรบ้าง
อ๋อก็ต้องให้ช่องหลักเขาจัดการก่อนนะ
ตอนนี้พอรู้ตัวบ้างไหมคะว่าเขาอยู่ในสำนักไหน
ตอนนี้เขารู้ว่าคือเขาอ้างแล้วว่าเขาอ้างว่าเงินเนี่ยเขายังไม่รับมามันเหมือนว่าเอามากระจายกันอะ แต่แสดงว่า ก็คงไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียวแต่คนคนนี้น่าจะเป็นตัวเชื่อมเพื่อเอาเงินนี้ไปกระจายให้กับสติงเกอร์ในจังหวัด
ก็คือเหมือนกับว่าเขาได้รับเงินมาจากทิดกาโตะแล้ว
ใช่ครับ300,000
300,000ใช่ไหมคะณตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า
ซึ่งไอ้ตองเองอ่ะตองเองก็ได้เงินมา300,000เหมือนกันนะ เท่ากับงานนี้กาโตะเสียแน่ๆเนี่ย600,000เหลือติด 4,000 บาท
มองยังไงบ้างที่พระรวยขนาดที่สามารถจ่ายเงิน300,000
มันเรื่องปกติแล้วพระรวยอ่ะและผมเชื่อว่าถ้าพระทั่วประเทศเอาเงินมากองกันเนี่ยสามารถใช้หนี้ประเทศไทยได้เลยครับ ผมเชื่อเลยฮะ
อย่างเท่าที่ได้คุยกับพี่หนุ่มว่าพระกาโตะ อะค่ะ ที่เขาเสนอว่าจะให้เงิน300,000นะคะเขามีข้อเสนอยังไงบ้างจะปิดข่าวจะ
อ๋อที่เขาให้ตองเนี่ยเขามันเหมือนว่าเป็นพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งเพื่อไม่ให้ข่าวเนี่ยเพื่อให้หยุดแค่นี้
อืม
ก็อย่างที่ตองมันพูดตอนนั้นแล้วว่าก็ให้บอกว่า กูเรื่องขึ้นมาเพื่อให้มันจบ
ค่ะ อ่า
และอย่างตัวนักข่าวนะคะพี่
แต่ อะไรนะฮะ
อย่างตัวนักข่าวที่ว่าเรียกเงินอะ
อย่างตัวนักข่าวก็ให้ไปเล่นฝั่งตรงข้ามไงใครที่เล่น ใส่ร้ายพระกาโตะก็ให้ไปเล่นพระย้อยกับไอ้ตองแทนก็หานู่นนี่นั่นไงมันก็เรื่อง ปกติแล้วเมื่อเรารับเงินจากไอ้ฝั่งอีกฝั่งก็ต้องโจมตีอีกฝั่งหนึ่ง
หลักฐานนี่มันมีเป็นอะไรบ้างคะหมอปลาที่เป็นคลิปเสียงหมอปลาบอก
หลักฐานอันนี้ต้องคุยกับกาโตะ
อืม
กาโตะได้บอกไหมครับว่าเงิน300,000นี้โอนเป็นเงินเป็นโอน
อันนี้ต้องคุยกับกาโตะอันนี้นะ
เห็นหมอปลาเล่าในรายการว่ารู้มาตั้งนานแล้วอะค่ะ ตอนนั้นคือตองติดต่อมาหรือว่ายังไง
คือ ผมแม้กระทั่งพี่หนุ่มกรรชัยแม้กระทั่งพี่ไม้อมรินทร์หรือผู้ประกาศข่าวไทยรัฐ และผู้ประกาศข่าวหลายคนรู้เรื่องนี้เพราะผมได้คุยปรึกษา ว่าจะทำยังไงแต่ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันคือหลักฐานแต่บอกแล้วว่า ตองมันจะเล่นแล้วมันใจร้อนคือคลิปทุกอย่างผมมีหมดนะฮะแต่ผมไม่เคยปล่อย แม้กระทั่ง คนนี้ก็รู้ว่าบอมเนี่ยบอมมนอาร์มนี่รู้หมด เพราะเราทำงานกันเป็นทีมอยู่แล้ว โอเคนะ